ถามว่าเศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยจะแซงไทยได้จริงหรือคำตอบก็คือว่าถ้าช่วง ห้าถึงสิบ ปีนี้คงเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าในระยะยาวเรายังคงเป็นกบต้มแน่นอนเป็นไปได้แน่ๆนะครับ BizMAX เพราะทำธุรกิจต้องเต็มที่ สวัสดีครับ พบกับหยก The States Times นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่นำมาจากข่าวเมื่อหลายวันก่อนนะครับ ที่เป็นบทความของดรอักษรศรีพานิชศาสตร์นะครับ คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ กล่าวถึงเวียดนาม ท่านบอกว่าอย่างนี้ครับ ในขณะนี้นะครับเวียดนามเนี่ยแซงหน้าไทยในหลายดัชนี ทั้งการส่งออกทั้งทุนต่างชาติไหลเข้า FDI ที่มากกว่าไทยนะครับ แม้ว่า GDP และ GDP per capita สูงกว่าเวียดนามก็ตามนะครับ ล่าสุดเนี่ยอังถัดเนี่ยเผยว่าไทยถดถอยใน global supply chain ขาดความน่าสนใจลงทุนในขณะที่นวัตกรรมเวียดนามเป็นรองแค่สิงคโปร์และมาเลเซีย จุดแข็งของเวียดนามคือคนเวียดนามขยัน เรียนรู้ปรับตัวไม่ทำตัวเป็นกบต้ม และมีการเมืองนิ่ง มีกลไกรัฐที่เข้มแข็งและจริงจัง เป็นปัจจัยเอื้อในการขับเคลื่อนภาคธุรกิจให้วิ่งฉิวนะครับ และเวียดนามยังมีแบรนด์รถที่ผลิตได้เองคือ VinFast แล้วก็มีสตาร์ทอัพระดับยูนิคอร์นคือ วี เอ็น จี แต่ไทยไม่มีสักอย่าง เวียดนามมีดัชนีด้านนวัตกรรม Global Innovation Index นะครับที่แซงหน้าไทยและดัชนีพิซซ่านะครับชนะไทยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า อีกต่างหากนะครับ เวียดนามกลายเป็นคู่ค้าหลักของจีนที่ขยายตัวเร็วมากในยุคสีจิ้นผิง ดันให้เศรษฐกิจอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศนี้ก้าวขึ้นเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของจีนในปี สองพันยี่สิบ นะครับแซง อี ยู และก็สหรัฐนะครับ เวียดนามมียุทธศาสตร์ชาติที่มุ่งทำ Digitalization เพื่อให้เศรษฐกิจดิจิทัลมีสัดส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ GDP ภายในปี สองพันสิบห้า เวียดนามมีข้อได้เปรียบด้าน FDI อาทิโครงสร้างองค์กรระดับจังหวัดที่ดูแลการต่างประเทศและลงทุน กระทรวงต่างประเทศมีกรมต่างประเทศเพื่อจังหวัด มีการสำรวจวิเคราะห์ความโปร่งใสและยากง่ายในการทำธุรกิจมามากกว่า สิบห้า ปี มีคณะกรรมการส่งเสริมเรื่องการใช้ประโยชน์จากคนเวียดนามโพ้นทะเล เวียดนามมีแผนเศรษฐกิจ ห้า ปี ฟื้นฟูประเทศจากโควิด สิบเก้า ตั้งเป้า GDP เติบโตสูงสุดถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เร่งพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางใหม่ของการลงทุนเทคโนโลยีไฮเทค แต่ฟังอย่างนี้แล้ว เวียดนามก็ยังมีจุดอ่อนในหลาย ๆ ด้านยกตัวอย่างเช่น โครงสร้างพื้นฐานที่ยังครอบคลุมไม่ทั่วประเทศ แต่ว่าเวียดนามเขาก็ไม่ชะล่าใจ ยอมรับปัญหาแล้วก็เร่งพัฒนาเพื่อกำจัดจุดอ่อนของตัวเอง ฟังแบบนี้ครับ ถ้าเรามัวแต่นั่งชิลนิ่งเฉย เราก็คงไม่ต่างจากกบต้มนะครับ แหม เราก็บอกว่า Market Size เราใหญ่กว่า มองว่ากว่าจะโตเท่าเราคงอีกนาน แหม ไม่ได้นะครับ ต้องมาลองดูครับว่าวันนี้เราสามารถใช้ความได้เปรียบอะไรบ้าง ให้สามารถเดินต่อได้ในด้านเศรษฐกิจของเรานะครับ ข้อที่หนึ่งนะฮะเราต้องใช้ประโยชน์จากข้อได้เปรียบด้าน infrastructure เขามีข้อเสียเปรียบเราเรื่อง infrastructure อันนี้ชัดเจนนะครับเรามี infrastructure ที่ดีกว่าดังนั้นเราสะดวกกว่าในการขยายตัวของเมืองมีโอกาสปรับเปลี่ยนเรื่องของการเกษตรเป็นเกษตรผสมผสานง่ายต่อการขนส่งนะครับเรามีโอกาสในการสร้างพื้นที่อุตสาหกรรมที่ต้นทุนต่ำแล้วก็สามารถกระจายได้อันนี้น่าสนใจข้อที่สองเราสามารถเสริมศักยภาพการดึงดูดการลงทุนเนี่ยของไทยนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี ตรงนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดีเรามีความพร้อมด้านสาธารณูปโภคอยู่ค่อนข้างสมบูรณ์อยู่แล้วเราแค่ไปเสริมความสะดวกสบายในการทำธุรกิจให้รวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ข้อที่สามครับต่อยอดจากเมื่อสักครู่นี้นะฮะการบริหารจัดการของภาครัฐต่อ อี อี ซี อันนี้จะต้องชัดเจนแล้วก็ง่ายในการที่จะส่งต่อคือไม่ต้องมานั่งรายงานกระทรวงให้มันวุ่นวายนะครับทำยังไงก็ได้ให้มัน shortcut รายงานได้สั้นง่ายแล้วก็ตรวจสอบได้โปร่งใสแล้วก็น่าสนใจในการลงทุนต่อเนื่องอันนี้เวียดนามทำไปแล้วเราสามารถทำได้เสริมได้นะครับแล้วก็ต่อยอดการพัฒนาภูมิภาคอื่นๆให้คล้ายกับ อี อี ซี ซึ่งอนาคตน่าจะมีแน่นอนนะครับข้อที่สี่ถ้ามองโครงสร้างของการส่งออกเรามีโครงสร้างการส่งออกที่ดีกว่าอันนี้สำคัญนะครับเวียดนามเนี่ยเขามีอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการส่งออกเขาเนี่ยไปที่ อี ยู และอเมริกาแต่ของเราเนี่ยนะฮะเอาเฉพาะในภูมิภาคที่ใกล้เคียงเนี่ยนะครับเราส่งออกกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับโดยเฉพาะกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี นะครับแล้วก็รวมกับสหรัฐด้วยเรามียอดการส่งออกอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ยังเกินดุลกับเวียดนามด้วยเราเกินดุลกับเวียดนามอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญถ้ามองแล้วเนี่ย หกพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญเนี่ยในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเวียดนามก็เป็นลูกค้าหลักของเราซึ่งยังขยายตัวได้อีกต่างหากด้วยนะครับ ซี แอล เอ็ม วี ย่อมาจากอะไรนะครับก็คือคัมโบเดียลาวเมียนมาและก็เวียดนามนั่นเองนะครับข้อที่ห้าครับเราดึงเขาเป็นพวกเลยจับมือเอาไทยเวียดนามได้ไปด้วยกันนะครับทิ้งเขาไม่ได้การลงทุน เอฟ ดี ไอ ถ้ามองแล้วเนี่ยของไทยเนี่ยน้อยกว่าเวียดนามอันนั้นใช่แต่ถ้ามองในเรื่องของ ที ดี ไอ นะฮะคือการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยอันนี้เราเหนือกว่าทำไมเราจะไม่ไปลงทุนในเวียดนามเล่าในเมื่อเวียดนามนั้นแรงงานเขาถูกกว่าเราอ่าน่าสนใจนะฮะแล้วสินค้าที่ผลิตเนี่ยก็เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคซึ่งเวียดนามจำเป็นต้องใช้นั่นหมายความว่าเราอย่าไปมองเขาเป็นคู่แข่งเขาเนี่ยมีศักยภาพในการเป็นลูกค้าที่ดีสำหรับเรา ข้อที่หกถ้าจะไปอย่างนี้คือเราต้องตั้งหอการค้าไทยในเวียดนามวันนี้เรายังไม่มีหอการค้าไทยในเวียดนามเป็นเรื่องเหลือเชื่อมากนะครับเราต้องหาตัวแทนภาคเอกชนเนี่ยภาครัฐร่วมส่งเสริมนะให้สามารถไปต่อรองเรื่องการค้ากับเวียดนามได้จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยภาคเอกชนไปต่อรองกันเองศักยภาพมันคงไม่เท่าภาครัฐเข้าไปร่วมกันนะฮะฉะนั้นอันเนี้ยทำได้แล้วก็ถ้าเร่งทำเราสามารถจะไปได้ไกลแน่ๆนะฮะในเวียดนามนะครับข้อที่เจ็ดนะครับเรามีความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ทางภูมิศาสตร์เรามีความได้เปรียบกว่าเพราะเราอยู่ตรงกึ่งกลางที่ตั้งของประเทศไทยเนี่ยนะฮะเรามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับประเทศ ซี แอล เอ็ม วี เลยนะฮะฉะนั้นเรามีโอกาสเข้าถึงลูกค้านะครับเป็นประชากรนะฮะถึง สองร้อยสี่สิบ ล้านคนก็คือประชากรรวมระหว่างไทยแล้วก็ประเทศอย่างกัมพูชาลาวเมียนมาแล้วก็เวียดนามอันนี้น่าสนใจนะครับสามารถใช้ความได้เปรียบตรงนี้ได้และ ถ้าเรามองไปที่ธุรกิจของเรา อันนี้ข้อที่ แปด ผมต้องบอกว่าอย่างนี้ว่าวันนี้เราเจ็บช้ำเพราะว่าธุรกิจหลักของเรานั่นคือการท่องเที่ยวและบริการ ถ้าเราสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของธุรกิจหลัก เสริมธุรกิจหลัก เอาธุรกิจรองเข้ามาช่วยนะฮะ ภาคบริการท่องเที่ยวให้มันแตกต่างจากเดิม แล้วก็หาธุรกิจทดแทน อันนี้เราสามารถทำได้แล้วก็สามารถจะไปต่อในเม็ดเงินที่มันจะเพิ่มมากขึ้นในช่วงปีที่จะถึงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ และสุดท้ายครับ อันนี้จริงๆต้องบอกว่าเวียดนามได้เปรียบเรานะครับ เพราะการเมืองเขานิ่ง แต่ของเราการเมืองไม่นิ่ง ของเราเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้การเมืองไทยเนี่ยมันนิ่ง เป็นไปได้ยากครับ แต่ว่าถ้ารัฐบาลเราต่อรองไม่ได้พูดคุยไม่ได้ รัฐบาลยังทำอะไรไม่ได้ ไปดูรายกระทรวงครับ หลายๆกระทรวงนั้นมีนโยบายช่วยเหลือเรามากมายนะครับทำนโยบายเหล่านั้นให้นิ่ง หรือรวมตัวกันเพื่อต่อรองกับภาครัฐให้นโยบายนั้นนิ่ง แล้วก็ส่งเสริมเราเต็มที่ ฉะนั้นอันนี้จะทำให้เราเข้มแข็งได้นะครับ ก็ถึงแม้ในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมา อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของเวียดนามเนี่ยนะครับจะมากกว่าไทยถึง สอง เท่า แต่เศรษฐกิจไทยก็ยังโตอยู่นะ เฉลี่ยก็ปีละ สามเปอร์เซ็นต์ ในช่วงตั้งแต่ สองพันเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นะครับ เวียดนามโตกว่าเราก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าเราร่วมมือกันไม่ให้เศรษฐกิจของเรานั้นมีอัตราเนี่ยน้อยไปกว่านี้ กว่าที่เขาจะตามมาได้ก็มีประมาณสัก ยี่สิบ ปีนะครับ แต่ถ้าเรายังเป็นกบต้ม ต้องบอกว่าเขาอาจจะใช้เวลาน้อยกว่า ยี่สิบ ปีนะครับในการที่จะตามเรา ซึ่งถามว่าเศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยจะแซงไทยได้จริงหรือคำตอบก็คือว่าถ้าช่วง ห้าถึงสิบ ปีนี้คงเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าในระยะยาวเรายังคงเป็นกบต้มแน่นอนเป็นไปได้แน่ๆนะครับ ถึงแม้ว่าทุกเรื่องที่อธิบายมามันเป็นเรื่องยากนะฮะ แต่ถ้าหากภาครัฐเนี่ยร่วมมือกับเอกชน แล้วก็พัฒนาร่วมกันนะ ในเร็ววันนี้เลยนะฮะ อย่างน้อยเนี่ยก็ทำให้เรารู้ว่าเราไม่ใช่กบต้มแล้ว เพราะเราไม่ได้นิ่งเฉย แล้วก็น่าจะไปต่อได้ ผมเชื่อว่าคนไทยมีศักยภาพครับ ต่อยอดให้เศรษฐกิจไทยไปต่อได้แน่นอน และเราก็จะไม่แพ้เวียดนามแน่ๆครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ BizMAX เพราะทำธุรกิจต้องเต็มที่วันนี้ สวัสดีครับ
Friend of me, friend of me, enemy. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be.